สำหรับชาวราศีพิจิกซึ่งเกิดระหว่างวันที่ 15 พฤศจิกายน ถึง 15 ธันวาคม ถือว่าเป็นราศีที่เต็มไปด้วยพลังงานแห่งการเปลี่ยนแปลง และมีความสามารถในการเอาตัวรอดในทุกสถานการณ์ ชาวพิจิกมักจะเผชิญกับความท้าทายที่ดูเหมือนจะหนักหนา แต่ด้วยความมุ่งมั่นและสัญชาตญาณที่เฉียบแหลม คุณสามารถเปลี่ยนทุกอุปสรรคให้กลายเป็นโอกาสได้อย่างน่าอัศจรรย์ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่คำทำนายดวงชะตาราศีพิจิก วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องราวที่น่าตื่นเต้นของชาวราศีพิจิก ที่สามารถพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส และเคล็ดลับเสริมดวงที่จะทำให้ชีวิตคุณก้าวหน้าและมั่นคงยิ่งขึ้น ถ้าพร้อมแล้วไปฟังคำทำนายกันเลยค่ะ ปีนี้เป็นปีแห่งการเปลี่ยนแปลงสำหรับชาวราศีพิจิก คุณอาจเผชิญกับความท้าทายหรือสถานการณ์ที่ต้องตัดสินใจอย่างเด็ดขาด แต่ด้วยความสามารถและความมุ่งมั่น คุณจะสามารถเอาชนะทุกอุปสรรคได้อย่างแน่นอน งานที่เกี่ยวกับการวางแผน การจัดการ หรือการสร้างนวัตกรรม จะโดดเด่นเป็นพิเศษ คำแนะนำคือให้พัฒนาทักษะใหม่ๆ และเปิดใจรับฟังความคิดเห็นจากผู้อื่น เพราะสิ่งเหล่านี้จะช่วยให้คุณก้าวหน้าในสายอาชีพได้มากขึ้น การเงินในปีนี้อยู่ในช่วงที่ต้องวางแผนอย่างรอบคอบ มีโอกาสที่รายได้จะเพิ่มขึ้นจากการลงทุนหรือโครงการใหม่ๆ แต่ควรหลีกเลี่ยงการใช้จ่ายฟุ่มเฟือย หรือการลงทุนที่มีความเสี่ยงสูง การตั้งเป้าหมายทางการเงินให้ชัดเจนและเก็บออมอย่างมีวินัย จะช่วยให้คุณมีความมั่นคงและสามารถเตรียมพร้อมสำหรับอนาคตได้ดี ความรักของคนโสดมีโอกาสที่จะพบเจอคนที่ถูกใจในช่วงกลางปี โดยเฉพาะจากการแนะนำของเพื่อนหรือการพบปะในงานสังคม แต่ควรให้เวลาศึกษานิสัยและความต้องการของกันและกันก่อนตัดสินใจ คนมีคู่ ความสัมพันธ์อาจเป็นเรื่องเข้าใจผิดหรือความไม่ลงรอยกันเกิดขึ้น แต่หากคุณเปิดใจพูดคุยและแก้ไขปัญหาร่วมกัน ความรักจะยิ่งแน่นแฟ้นขึ้น คำแนะนำคือให้ใส่ใจความรู้สึกของคู่รัก และอย่าลืมเติมเต็มด้วยความรัก ด้วยความอบอุ่นและความโรแมนติก ปีนี้เป็นปีที่ชาวราศีพิจิกต้องใช้ทั้งความอดทนและความคิดสร้างสรรค์ในการจัดการเรื่องการงาน การเงินและความรัก หากคุณเปิดใจและยืดหยุ่นต่อการเปลี่ยนแปลง ชีวิตคุณจะเต็มไปด้วยโอกาสและความสำเร็จในทุกด้านค่ะ ปีนี้สุขภาพของชาวราศีพิจิกโดยรวมถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดี แต่ควรระวังเรื่องการพักผ่อนไม่เพียงพอและความเครียดสะสม จากการทำงานหรือชีวิตประจำวัน ซึ่งอาจส่งผลต่อสุขภาพจิตและร่างกาย สุขภาพกายระวังปัญหาเกี่ยวกับระบบทางเดินอาหาร เช่น กรดไหลย้อน หรืออาหารไม่ย่อย ควรหลีกเลี่ยงอาหารรสจัด และหมั่นดูแลเรื่องโภชนาการ ระวังการบาดเจ็บเล็กๆน้อยๆจากอุบัติเหตุ เช่น การลื่นล้ม หรือการใช้อุปกรณ์เครื่องมือต่างๆ ควรออกกำลังกายเป็นประจำ โดยเน้นกิจกรรมที่ช่วยเพิ่มความยืดหยุ่นของร่างกาย เช่น โยคะ หรือการเดินออกกำลังกาย สุขภาพจิต ความเครียดจากการงานและความสัมพันธ์อาจทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยล้า ควรหาเวลาพักผ่อนและทำกิจกรรมที่ช่วยผ่อนคลาย เช่น การนั่งสมาธิหรือฟังเพลงเบาๆ ควรหลีกเลี่ยงการคิดมากหรือการกดดันตัวเองเกินไป หากรู้สึกไม่สบายใจ ควรพูดคุยกับคนใกล้ชิด หรือขอคำปรึกษาจากผู้เชี่ยวชาญ คำแนะนำในการเสริมสุขภาพ เน้นการรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ ผักผลไม้และโปรตีนที่ย่อยง่าย หลีกเลี่ยงอาหารรสจัด หรืออาหารแปรรูป 2. การออกกำลังกายจัดเวลาอย่างน้อย 3-4 ครั้งต่อสัปดาห์สำหรับการออกกำลังกาย เพื่อเพิ่มความแข็งแรงและลดความเครียด 3. นอนหลับให้เพียงพอวันละ 6-8 ชั่วโมง เพื่อให้ร่างกายและจิตใจได้ฟื้นฟู 4. ทำบุญปล่อยสัตว์หรือล้างป่าช้าเพื่อสะเดาะเคราะห์และเสริมพลังงานที่ดี สุขภาพปีนี้จะดีขึ้นได้ถ้าชาวราศีพิจิกใส่ใจดูแลตัวเองทั้งกายและใจ หลีกเลี่ยงการทำงานหนักจนเกินไป และหมั่นเสริมสร้างพลังงานบวกในชีวิตประจำวัน วิธีเสริมดวงของชาวราศีพิจิก สีมงคลให้ใช้สีแดงหรือสีทองเสริมพลังงานบวก วัตถุมงคลควรบูชาพญานาคหรือหินสีอย่างออบซิเดียน เพื่อเสริมความมั่นคงและปกป้องจากพลังงานลบ ควรทำบุญบริจาคโลงศพหรือการช่วยเหลือผู้ตกทุกข์ได้ยาก เพื่อเสริมดวงด้านการเงินและสุขภาพ ฝึกการปล่อยวางและมองโลกในแง่ดีจะช่วยลดความกังวลและดึงดูดโอกาสดีๆเข้ามาสำหรับชาวราศีพิจิก ความท้าทายคือบทเรียนที่นำไปสู่ความสำเร็จ เมื่อคุณเชื่อมั่นในตัวเองและเรียนรู้ที่จะปรับตัว ชีวิตจะเต็มไปด้วยโอกาสและความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ อย่าลืมเสริมดวงด้วยวิธีที่เราแนะนำเพื่อเพิ่มพลังงานดีๆให้กับชีวิตคุณค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังคำทำนายราศีพิจิกในวันนี้ ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องเลขเสริมดวงไว้ด้วยนะคะ เพื่อไม่พลาดคำทำนายดีๆจากเรา แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ